สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้น ได้กล่าวระหว่างพบหารือกับทางด้านพลเอกวาเลรีเกราซิมอฟ ประธานคณะเสนาธิการทหารของรัสเซียนะครับ ว่าเขาประกาศหยุดยิงกับทางด้านยูเครนเนื่องในวันอีสเตอร์นะครับ โดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลาต่อมากระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการยืนยันนะครับว่ารัสเซียจะหยุดปฏิบัติการทางทางทหารทั้งหมดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาในกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย ไปจนถึงเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาเดียวกันด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมและคาดว่าฝ่ายยูเครนนั้นจะทำในแบบเดียวกัน อย่างไรก็ตามแถลงการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียย้ำว่ากองทัพของรัสเซียพร้อมที่จะตอบโต้หากมีการละเมิดการหยุดยิงและการยั่วยุจากฝ่ายศัตรูและการกระทำที่ก้าวร้าวใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X นะบอกว่ามีเสียงเตือนการโจมตีทางอากาศยังคงดังขึ้นทั่วประเทศของยูเครนและโดรนยังคงบินอยู่บนน่านฟ้าแสดงให้เห็นเจตนาที่แท้จริงของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เซเลนสกี้ระบุว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้เป็นอีกหนึ่งความพยายามของผู้นำรัสเซียที่จะเล่นกับชีวิตมนุษย์และโดรนซาเฮดบนน่านฟ้าของยูเครนได้แสดงเจตนาที่แท้จริงของทางด้านปูตินที่มีต่อวันอีสเตอร์และต่อชีวิตมนุษย์ออกมาแล้ว โดยที่ผู้นำยูเครนไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าพวกเขาจะหยุดยิงในช่วงเวลาที่รัสเซียประกาศหรือไม่นั่นคือในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ไม่มีข้อบ่งชี้ที่แน่ชัดว่าการประกาศหยุดยิงของรัสเซียครั้งนี้จะนำไปสู่การเจรจาสันติภาพในระยะยาวหรือไม่แต่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้นพยายามผลักดันการเจรจาหยุดยิงระหว่างยูเครนกับรัสเซียแล้วก็จะประกาศเลิกบทบาทนะครับว่าหากมันไม่มีความคืบหน้าในการพูดคุยหรือว่าการเจรจา หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ได้ออกมาตอบรับประกาศการหยุดยิงเนื่องในวันอีสเตอร์ของรัสเซียโดยระบุบอกว่าหากรัสเซียนั้นหยุดโจมตีโดยไม่มีเงื่อนไขฝ่ายยูเครนเองก็จะปฏิบัติแบบเดียวกันแต่หากมีการโจมตีเข้ามาพวกเขาก็จะตอบโต้ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นก็ประกาศหยุดยิงนะครับเนื่องในวันอีสเตอร์อย่างที่ผมเล่ามาตั้งแต่ช่วงต้นหลังการประกาศของปูตินนั้นปรากฏว่าช่วงแรกของการประกาศวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นไม่เชื่อนะครับว่าจะมีการหยุดยิงหยุดจริงแล้วก็มองว่ามันมีเจตนาแอบแฝงของผู้นำรัสเซียอย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ออกแถลงการณ์นะครับระบุฝ่ายยูเครน นั้นเนี่ยนะครับก็จะมีข้อเสนอหยุดยิงเต็มรูปแบบและไม่มีเงื่อนไขมานานแล้วกว่า สามสิบ วัน แต่ไม่ได้รับคำตอบจากรัสเซียมาแล้วเนี่ยครับ สามสิบเก้า วันสหรัฐยื่นข้อเสนอนี้ยูเครนก็ตอบสนองในเชิงบวกมาโดยตลอดแต่รัสเซียนั้นเมินเฉยกับข้อหยุดยิงดังกล่าวถ้าตอนนี้รัสเซียจู่ๆก็พร้อมที่จะสงบนิ่งอย่างเต็มรูปแบบและไม่มีเงื่อนไขยูเครนเองนั้นก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามแบบเดียวกันสะท้อนกับการกระทำของรัสเซียความเงียบจะได้รับการตอบสนองด้วยความเงียบและการโจมตีป้องกันก็จะได้รับการตอบสนองจากการโจมตีป้องกันเช่นเดียวกัน ผู้นำยูเครนบอกอีกว่าหากการหยุดยิงในวันอีสเตอร์เกิดขึ้นจริงยูเครนขอเสนอให้ขยายเวลาออกไปเกินวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นจะเป็นการเปิดเผยความตั้งใจที่แท้จริงของผู้นำรัสเซียเพราะ สามสิบ ชั่วโมงเพียงพอต่อการพาดหัวข่าวแต่ไม่ใช่มาตรการสร้างความเชื่อมั่นที่แท้จริงแต่ สามสิบ วันอาจมอบโอกาสให้เกิดสันติภาพได้ ทางด้านวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ยังกล่าวอ้างว่าถึงตอนนี้ตามรายงานของผู้บัญชาการทหารสูงสุดปฏิบัติการโจมตีของรัสเซียยังดำเนินต่อไปในหลายภาคส่วนของพื้นที่แนวหน้าและการยิงปืนใหญ่ของรัสเซียก็ยังไม่ลดลงดังนั้นคำพูดที่มาจากรัสเซียจึงไม่มีความน่าเชื่อถือแต่อย่างใด ทางด้านวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้บอกว่าเรารู้ดีว่ารัสเซียนั้นกำลังควบคุมสิ่งต่างๆอย่างไรก็ตามเราพร้อมแล้วสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างกองกำลังป้องกันยูเครนก็จะเคลื่อนไหวอย่างสมเหตุสมผลตอบสนองในแบบเดียวกันทุกการโจมตีของรัสเซียจะเผชิญกับการตอบสนองที่เหมาะสม ก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของกองทัพยูเครนคนหนึ่งบอกกับ ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว บี บี ซี ว่าทหารหน่วยของเขาและคนอื่นๆได้รับคำสั่งให้หยุดโจมตีตำแหน่งที่มั่นของรัสเซียไม่กี่นาทีก่อนที่การหยุดยิงวันอีสเตอร์จะเริ่มต้นขึ้นในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาในประเทศรัสเซียนอกจากนั้นหน่วยของเขายังได้รับคำสั่งให้บันทึกภาพและวิดีโอหลักฐานการละเมิดการหยุดยิงและการโจมตีกลับหากมีความจำเป็น ทีนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มันก็เกิดคำถามว่าจู่ๆทำไมนั้นเนี่ยครับฝากฝั่งของรัสเซียโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจึงได้มีการดำเนินการในการประกาศนะครับเพื่อที่จะมีการหยุดยิงในวันอีสเตอร์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากับทางด้านมาโกรูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็ประกาศนะครับว่าต้องการสัญญาณที่บอกว่ารัฐบาลของรัสเซียนั้นเนี่ยนะครับต้องการสันติภาพอย่างแท้จริงมิเช่นนั้นทางด้านโดนัลด์ทรัมป์และมาโกรูบิโอนั้นจะพาสหรัฐถอนตัวจากการเป็นตัวกลางในการเจรจาการประกาศล่าสุดของปูตินดูจะเป็นการตอบสนองของคำขู่ของโดนัลด์ทรัมป์แต่การประกาศอย่างกระทันหันเช่นนี้ย่อมมีความผิดพลาดใหญ่ในการปฏิบัติการเกิดขึ้นจริงโดยเฉพาะกับฝ่ายยูเครน และก็วลาดิเมียร์เซเลนสกี้อาจตกที่นั่งลำบากหากรัสเซียใช้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นข้ออ้างเพื่อบอกโลกว่ายูเครนนั้นเป็นฝ่ายละเมิดการหยุดยิง ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่สหรัฐกับยูเครนประกาศว่า ฝ่ายสหรัฐได้ยื่นข้อเสนอให้ยูเครนกับรัสเซียหยุดยิงเป็นเวลา สามสิบ วัน ซึ่งยูเครนตอบสนองในเชิงบวก เนื่องจากว่าข้อเสนอนี้ดีกว่าสิ่งที่เซเลนสกี้ต้องการในเบื้องต้น โดยตอนแรกผู้นำยูเครนนั้นต้องการเพียงหยุดยิงทางอากาศและทางทะเลเท่านั้น เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าสหรัฐกับยูเครนกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ระหว่างกันแล้ว หลังเกิดกรณีที่เซเลนสกี้นั้นเนี่ยโต้เถียงกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำเนียบขาวจนทำให้สหรัฐประกาศระงับการช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนและก็หยุดส่งข้อมูลข่าวกรองให้กับกองทัพยูเครน หลังจากการพูดคุยที่ซาอุดิอาระเบียสหรัฐได้ยื่นข้อเสนอดังกล่าวให้ฝ่ายรัสเซีย แต่ว่ารัสเซียนั้นปฏิเสธ แต่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินสนับสนุนความคิดของทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ที่ให้ยูเครนกับรัสเซียหยุดโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของอีกฝ่ายเป็นเวลา สามสิบ วัน แต่จนถึงตอนนี้ครับรายงานว่าทั้งสองฝ่ายนั้นยังคงละเมิดข้อตกลงดังกล่าวอยู่ การประกาศหยุดยิงวันอีสเตอร์ของรัสเซียไม่ใช่การหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขอย่างที่สหรัฐพยายามผลักดันและไม่ใช่สิ่งที่ยูเครนต้องการ แต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นก็ยังคงสั่งการให้ทหารของเขาหยุดยิงเป็นเวลา สามสิบ ชั่วโมง ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาท้องถิ่น ไปจนถึงหลังเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปูตินอ้างว่าการตัดสินใจครั้งนี้เกิดจากการพิจารณาเหตุผลด้านมนุษยธรรม และก็คาดว่ายูเครนนั้นจะปฏิบัติตามด้วย บรรดานักวิเคราะห์มองว่าหนึ่งในสาเหตุของการหยุดยิงครั้งนี้ก็เพื่อโน้มน้าวให้ทำเนียบขาวของสหรัฐเชื่อว่ารัสเซียนั้นมีความจริงจังกับการยุติสงคราม หลังโดนัลด์ทรัมป์ขู่นะครับว่าสหรัฐนั้นจะละทิ้งการเป็นตัวกลางในการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงถาวร กับทางด้านยูเครนและก็รัสเซียในไม่อีกกี่วันข้างหน้า เนื่องจากไม่พอใจที่กระบวนการนั้นไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด โดนัลด์ทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวว่าเขาอยากเห็นความกระตือรือร้นทั้งจากฝ่ายยูเครนและก็ฝ่ายรัสเซีย และเขาเชื่อว่าเขาจะได้เห็นมัน การประกาศหยุดยิงในวันอีสเตอร์ของรัสเซียอาจเป็นหนึ่งในการแสดงความกระตือรือร้นนั้น แต่นักวิเคราะห์หลายคนก็ยังกังขานะครับว่าการหยุดยิงนั้นเนี่ยครับมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ และหากมันเกิดขึ้น เรื่องนี้จะนำไปสู่การหยุดยิงในระยะยาวด้วยหรือไม่ ซึ่งแน่นอนครับ การประกาศของปูตินนั้นอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับ เพราะว่าหากว่าทางด้านเซเลนสกี้นั้นเนี่ย มีการดำเนินการใดๆที่เป็นการตอบโต้รัสเซียในช่วงเวลาหยุดยิง นั่นก็คือจะกลายเป็น เซเลนสกี้นั้นตกที่นั่งลำบากนะครับ ก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นการละเมิดการหยุดยิงจากฝั่งของยูเครน ทางด้านวลาดิเมียร์ซันโดผู้บริหารแคว้นเคอร์ซอน ซึ่งรัสเซียเป็นผู้แต่งตั้งออกมากล่าวว่าเวลานี้เนี่ยครับ ยูเครนนั้นละเมิดการหยุดยิงของปูติน โดยอ้างว่ากองทัพของยูเครนนั้นยังคงโจมตีทางอากาศเข้าใส่เมืองที่สงบสุข หลังการหยุดยิงเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่กำลังเกิดขึ้น ระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านยูเครน ก็คงจะต้องรอดูนะครับว่ายังจะมีการ ใช้อาวุธโจมตีเข้าใส่ซึ่งกันและกันหรือไม่หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนั้นยอมรับเงื่อนไขในการประกาศหยุดยิงช่วงวันอีสเตอร์อย่างน้อยเป็นเวลา สามสิบ ชั่วโมงด้วยกันและมันอาจจะนำพาไปสู่เรื่องของการหยุดยิงในระยะยาวหรือไม่นั้นเนี่ยครับก็คงจะต้องตามดูกันต่อนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับทั้งในแบบของข่าวสั้นในรูปแบบของข่าวที่มีความยาวขึ้นมานะครับแบบที่ผมมานั่งคุยแบบนี้หรือว่าในรูปแบบของข่าวที่มาพูดคุยกันสรุปประเด็นเป็นเวลาประมาณสักสามสิบนาทีในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาฝากคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับชอบนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนั้นสมัครเป็นสมาชิกของช่อง THaUpdate นะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทและก็หกร้อยบาทแล้วแต่ว่าท่านนั้นจะเลือกรูปแบบใดท่านจะได้รับเรื่องราวข่าวสารเนี่ยครับก่อนคนอื่นเขาด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับ